นี่นะครับ กาลักน้ำเห็นเขาบอกว่าดูดขี้ปลาดี เดี๋ยวผมจะลองมาดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แบบที่เขา แบบที่เขาบอกไว้นะนี่ จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็เราก็บีบตรงปุ่ม ปึ๊บมันก็จะดูดปั๊บนี่ เป็นไง นี่ นี่เห็นไหม มันดูดขี้ปลานะครับ อันนี้ผมปรับเป็นแบบว่าดูดช้าๆไว้นะ ผมบีบบีบสายยางด้านล่างไว้ ด้านล่างมันจะมีตัวปรับสายยางนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ดูดได้นะครับ เหมาะสำหรับโหลปลาขนาดเล็กนะครับ โหลปลากัด โหลปลาแบบว่าเราไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับเนี่ยไซส์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เห็นไหมดูดได้นี่ แบบนี้เลยเห็นไหม นี่ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับของเขานะครับ นี่นะครับ มีตัวปรับอย่างนี้นะนี่ ปรับแบบหนีบสายยางไว้นะครับนี่ว่าเราจะให้น้ำไหลช้าไหลเร็วแบบนี้นะครับนี่แล้วอันนี้ก็คือปิดเลย นี่ เขาให้หัวมานะครับ เป็นแบบสองหัวนะครับ มีแบบหัวแบนแบบนี้หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งหัวนะนี่เป็นแบบนี้ ถ้าสนอันนี้ผมสั่งเป็นแบบว่าสายขนาดเล็กสุดมานะครับ ผมถ้าสนใจนะครับ เป็นการลักน้ำหรือเอาไว้ดูดขี้ปลาโหลของพี่ๆนะครับ ผม ผมปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับ ผม